แล้ววันนี้คุณผู้ชมเมเปิลก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เรายังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่จะมาร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะเทคนิคการออกกำลังกายยังไงให้หุ่นเขา firm นะคะ หุ่น firm จะต้องทำยังไงแล้วถ้าสมมติว่าออกกำลังกายโดยการใช้เครื่อง Shell Power ทางด้านนี้แล้วเนี่ยจะต้องออกกำลังกายกี่ครั้งหุ่นถึงจะ firm นะคะ ใช้กับส่วนไหนได้บ้างค่ะเอาละค่ะขอต้อนรับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านเลยที่จะมาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะครูออยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ครูออยแนะนำตัวนะคะกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูออยค่ะ จากจังหวัดนครสวรรค์โทนี่สตูดิโอค่ะ ก็คือเป็นเทรนเนอร์ที่สอน personal training คือการบอกแต่เฉพาะจุดเลยว่านักเรียนต้องการกระชับส่วนไหนลดส่วนไหน
ค่ะ
มีความ
ต้องการมีปัญหาส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะในเรื่องของเซลลูไลท์หรือว่าไขมันส่วนเกินนั่นเองคุณผู้ชมนะคะวันนี้ครูออยก็จะมาร่วมพูดคุยกับเราสังเกตรูปร่าง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
body ครูออยอายเลยค่ะคุณผู้ชมไม่กล้าใส่เลยนะคะทางด้านนี้ค่ะกับ sport bra แต่ว่าครูออยนี่โอ้โหหุ่น firm จริงๆนะคะเชื่อว่าสาวๆหลายๆท่านก็อยากจะมีรูปร่างที่ firm แบบนี้นั่นเองค่ะแต่วันนี้ก็มีเทคนิคง่ายๆเลยนะคะสำหรับเครื่อง Shell Power นั่นเองที่จะมาแนะนำให้สำหรับคุณสาวๆทุกท่านนะคะว่าเอ๊ะจะต้องทำท่าไหนดีนะคะแล้วเล่นจำนวนเท่าไหร่ดีถึงจะให้รูปร่างของคุณนั้น firm ขึ้นนั่นเองค่ะแล้ววันนี้อย่าลืมช้อปปิ้งกันได้นะคะคุณผู้ชมรหัสสินค้า 106835 สำหรับอุปกรณ์กระชับสัดส่วนใช้ได้ทั้งช่วงแขนกระชับหน้าอกนะคะกระชับหูรูดรวมถึงใครที่มีปัญหาเรื่องสะโพกต้นขาที่มีไขมันสะสมหรือที่เรียกว่าเซลลูไลท์นั่นเองค่ะรหัสสินค้า 106835 จากปกติราคารวม 2,340 บาทนะคะ shop price วันนี้ 1,000 บาทเท่านั้นมีสีฟ้ากับสีชมพูค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณช้อปปิ้งในวันนี้คุณจะได้รับเพิ่มไปเลยกับผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะซับน้ำได้เป็นอย่างดีสามารถใช้เช็ดเหงื่อได้ด้วยกันนะคะรับไปถึง2ผืนเลยกับผ้าไมโครไฟเบอร์ ฉันใครสนใจรีบโทรมาได้นะคะ 02 1234 999 ค่ะเดี๋ยวเราจะเชิญครูออยนั่งดีกว่าทางด้านนี้นะคะนี่เลยค่ะ นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเล่นดูค่ะคุณผู้ชมปกติแล้วเปิ้ลก็มีปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกินเหมือนกันเพราะว่าทานเยอะค่ะนะคะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายครูออยแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะบริหารช่วงหน้าอกเราจะต้องทำยังไงดีคะ
ใช่ค่ะ คือกล้ามเนื้อส่วนหน้าอกนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ช่วงนี้นะคะ ที่เราจะลดเซลลูไลท์ เราจับเครื่องนี้ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นแผ่นการลื่นของเครื่องเรา จะเป็นข้อดีคือบางทีของอาจจะลื่นเรายกอันนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
จับทิ้งลงไปแล้วกางศอก 90 องศานะคะ ออกแรงเกร็งตรงช่วงหน้าอกถึงหัวไหล่ หายใจเข้ายืดขึ้นค่ะ ยืดซี่โครงเก็บหน้าท้องหายใจออกแล้วเรากดเครื่องนี้ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีเสียงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเขาก็จะขึ้นจำนวนครั้งมาเลยนะคะว่าแบบเอ๊ะเราออกกำลังกายไปกี่ครั้งแล้วแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และกล้ามเนื้อมัดที่เราเล่นก็คือหน้าอกมันจะเกร็งเราจะรู้สึกส่วนนี้ และจะได้กล้ามเนื้อมัดรองคือท้องแขน
อ๋อ
มันจะช่วยกระชับไปในตัว
นี่ค่ะคุณผู้ชม จับแบบนี้นะคะแล้วก็หายใจเข้า
หายใจเข้าค่ะหายใจออกแล้วกดเครื่องค่ะ
นะคะใครที่บอกว่ามีปัญหาช่วงไขมันบริเวณใต้รักแร้นะคะที่แบบรู้สึกเหมือนมีปีก
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถออกกำลังกายแบบนี้ได้เลยนี่แล้วก็จะช่วยเห็นบอกว่ากระชับหน้าอกด้วย
ใช่ค่ะหน้าอกของผู้หญิงที่หย่อนคล้อยนะคะตามอายุหรือว่าก็ตามเหมือนบางคนที่ผ่านการมีลูกแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยกระชับได้ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างบางท่านบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะคะคืออาจจะ
จะช่วยกระชับขึ้นเลย
ไม่เคยได้ออกเท่าไหร่
ค่ะ
จะต้องใช้เครื่อง Shell Power นะคะออกกำลังกายท่านี้ประมาณกี่ครั้งนะคะครูออย
อืม ต่อครั้งต่อวันนะคะประมาณ
ค่ะ
15-20 ครั้งต่อเซตนะคะเราควรจะเล่นซ้ำกันสัก3เซตเพื่อให้กล้ามเนื้อเขารู้สึกว่าเราได้รับการออกกำลังกายและรับการเคยชินต่อการออกแรงตรงนี้
อ๋อนะคะคือเล่นประมาณ
ค่ะ
10-15 ครั้งค่ะคุณผู้ชม 3 เซตด้วยกันนะคะใครที่บอกว่าอยากจะให้ช่วงอกบริเวณนี้กระชับขึ้นนะคะมีไขมันช่วงนี้ที่เป็นปีกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถเล่นท่านี้ได้เลย
ค่ะ
สนุกนะคะจริงๆแล้วคุณแม่ๆคุณป้าๆก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้
ใช่ค่ะใช่เพราะเครื่องนี้เราไม่จำเป็นต้องออกไปฟิตเนส
ค่ะ ถูกต้อง
เราสามารถเล่นเองได้เลยที่บ้านที่ทำงานเวลาว่าง
ค่ะ
เวลาที่เราทำกิจกรรมหน้าทีวีทำอะไรอยู่ที่บ้านเราสามารถนำมาเล่นได้เลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะบ่งบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เอ๊ะเราเผาผลาญไปกี่แคลอรี่แล้วง่ายจริงๆค่ะ นี่ค่ะสนุกมากๆเลยนะคะใครที่บอกว่านั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านอยากมีหุ่นดีอยากมีรูปร่าง firm นะคะนั่งเฉยๆไม่ได้คุณผู้ชมนะคะต้องออกกำลังกายไปด้วย Shell Power อุปกรณ์กระชับสัดส่วนแขนขาหน้าอกค่ะวัสดุเป็นพลาสติก ABS นะคะคุณภาพดีราคาสินค้า 106835 ค่ะจากราคารวม 2,340 บาท shop price 1,000 บาทเท่านั้นนะคะมี 2 สีค่ะสีชมพูกับสีฟ้านั่นเองรับเพิ่มผ้าขนหนูไมโครไฟเบอร์จำนวน 2 ผืนด้วยกันมีสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ 02-1234999 กับ Shop Channel ค่ะ